สวัสดีครับ ผมช่อง MEZZANINE คลิปนี้ผมจะมาสรุปหนังเรื่อง The Deer Hunter เป็นภาพยนตร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กำกับโดย ไมเคิล ชิมิโน นำแสดงโดย โรเบิร์ต เดเนโร คริสโตเฟอร์ วอลเคน และ มาริโอ สตรีป โดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนชาวอเมริกันเชื้อสายรัสเซียที่ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไป และมักจะชอบไปล่ากวางด้วยกัน จนกระทั่งพวกเขาได้อาสาไปรบที่เวียดนาม ซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตหลังสงครามของพวกเขาต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และต่อไปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์ทั้งเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วก็มารับฟังกันได้เลยครับ ณ โรงงานถลุงเหล็กในเพนซิลเวเนีย ชายอเมริกันเชื้อสายรัสเซียสามคน ประกอบไปด้วย ไมเคิล นิก และสตีเวน กำลังกล่าวลาเพื่อนร่วมงาน เพราะวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้าย เนื่องจากพวกเขาได้อาสาไปรบที่เวียดนาม จากนั้นพวกเขาก็ชวนสแตนกับแอ็กเซลเพื่อนในกลุ่มอีกสองคนไปกินเลี้ยงกันที่บาร์ ซึ่งในคืนนี้ก็กำลังจะมีงานแต่งงานของสตีเวนกับแฟนสาวแองเจล่า โดยที่สตีเวนเองก็ยังไม่รู้ว่าแฟนสาวของเขานั้นได้ตั้งครรภ์ก่อนที่จะมาคบกับเขา เมื่อไปถึงบาร์ จอห์นเจ้าของร้านที่เป็นเพื่อนสนิทกับพวกเขาก็ออกมาต้อนรับทุกคน และได้เสนอว่าจะเลี้ยงเหล้าให้กับทุกคนก่อนที่จะไปรบที่เวียดนาม แต่แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังสังสรรค์กันอย่างมีความสุข แม่ของสตีเวนก็เข้ามาลากตัวสตีเวนออกไปคุยนอกร้าน เพราะเธอไม่พอใจที่สตีเวนกำลังจะทิ้งเธอไปแต่งงานกับผู้หญิงที่น่าจะกำลังตั้งครรภ์อยู่ รวมถึงเรื่องที่เขากำลังจะไปรบที่เวียดนาม แล้วหนังก็ตัดฉากมาที่บ้านของนิกและไมเคิล ทุกคนได้มานัดเจอกันเพื่อเตรียมอุปกรณ์สำหรับการไปล่ากวางครั้งสุดท้าย ซึ่งนิกก็ได้ถามไมเคิลไปว่าทำไมพวกเรายังจะไปล่ากวางกันอีก ทั้งๆที่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงก็กำลังจะมีงานแต่งงานของสตีเวน แล้วพวกเราก็กำลังจะเข้ากองทัพกันอยู่แล้ว โดยไมเคิลก็ได้ตอบไปว่าถ้าเขารู้ว่าชีวิตของเขาจะมีจุดจบที่ภูเขา เขาก็ตายตาหลับแล้ว แต่เขาขอไปล่าสักครั้งก่อนที่จะไปรบ แค่นัดเดียวเท่านั้น แล้วลินดา หญิงสาวที่ไมเคิลและนิกต่างก็หลงรัก ก็ได้ตามมาสมทบกับเพื่อนเจ้าสาวคนอื่นๆ ที่มารออยู่ก่อนหน้านี้ โดยเธอได้เข้าไปคุยกับนิกเพื่อขอเช่าบ้านในระหว่างที่นิกและไมเคิลไปรบที่เวียดนาม เนื่องจากเธอทนถูกทำร้ายจากพ่อที่ติดเหล้าไม่ไหวแล้ว ซึ่งนิกก็ยินดีให้เธอมาอยู่และไม่คิดค่าเช่ากับเธอ ตัดฉากมาที่งานแต่งงานของสตีเวนและแองเจล่า ทั้งคู่ได้กล่าวคำปฏิญาณร่วมกัน โดยมีเพื่อนๆ และบรรดาญาติพี่น้องร่วมเป็นสักขีพยาน หลังจากเสร็จพิธี ทุกคนก็ได้ไปเลี้ยงฉลองและปลดปล่อยกันอย่างเต็มที่ ซึ่งไมเคิลก็มีโอกาสเต้นรำกับลินดา แต่เขาก็ไม่ได้บอกความในใจกับเธอไป เพราะว่าเขาเลือกที่จะเสียสละเธอให้กับนิก จากนั้นสตีเวน ไมเคิล และนิก ก็พักออกมาหาอะไรดื่ม แล้วพวกเขาก็พบกับนายทหารคนหนึ่งที่นั่งกินเหล้าอยู่ ไมเคิลที่อยู่ในสภาพเมาจึงเข้าไปขอชนแก้ว พร้อมบอกไปว่าพวกเรากำลังจะไปรบที่เวียดนาม ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง สู้กันดุเดือดหรือเปล่า ซึ่งนายทหารคนนั้นก็ตอบไปเพียงว่า นรก ทำให้ไมเคิลไม่พอใจกับคำตอบที่ได้ เขาจึงจะเข้าไปหาเรื่องนายทหารคนนั้น แต่นิกและสตีเวนก็ได้ห้ามเขาเอาไว้ เขาจึงพูดจาดูถูกนายทหารคนนั้นแทน แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของพิธีแต่งงาน นั่นก็คือการโยนช่อดอกไม้ ซึ่งคนที่รับได้ก็คือลินดา นิกจึงใช้โอกาสนี้ขอเธอแต่งงาน หลังจากที่เขากลับมาจากเวียดนาม ซึ่งเธอก็ตอบตกลง แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน หลังจากเสร็จพิธี สตีเวนก็ได้ขับรถแต่งงานออกไปพร้อมกับแองเจล่า แล้วอยู่ๆ ไมเคิลก็วิ่งแก้ผ้าออกไปข้างนอก นิกจึงรีบวิ่งตามไป จากนั้นทั้งคู่ก็ได้นั่งคุยกัน โดยนิกได้ขอให้ไมเคิลรับปากกับเขาว่าอย่าทิ้งเขาไว้ที่เวียดนาม ซึ่งไมเคิลก็ตอบตกลงและให้สัญญากับนิก วันต่อมาไมเคิลและเพื่อนๆก็ออกเดินทางกันตั้งแต่รุ่งสางเพื่อไปล่ากวางครั้งสุดท้าย พอถึงตอนล่าไมเคิลก็เป็นคนที่สามารถสังหารกวางได้โดยการใช้กระสุนเพียงแค่นัดเดียว หลังจากนั้นพวกเขาก็นำกวางมามัดติดกับกระโปรงรถก่อนที่จะขับมันไปยังบาร์ของจอห์น แล้วพวกเขาก็เลี้ยงฉลองกันอย่างเต็มที่ จากนั้นจอห์นก็ได้นั่งลงเล่นเปียโนทำให้ทุกคนหยุดทุกการกระทำและพร้อมใจกันนั่งฟังอย่างสงบ แล้วหนังก็ตัดฉากไปณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเวียดนาม ได้มีทหารเวียดกงนำระเบิดไปหย่อนยังหลุมหลบภัยที่เต็มไปด้วยผู้หญิงและเด็ก ซึ่งเสียงระเบิดก็ทำให้ไมเคิลที่นอนหมดสติอยู่ตื่นขึ้น จากนั้นเขาก็ได้อาศัยจังหวะที่ทหารเวียดกงเผลอไปหยิบปืนไฟแล้วทำการเผาทหารคนนั้น หลังจากนั้นไม่นานกำลังเสริมก็ได้มาถึง โดยมีนิกและสตีเวนรวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วทั้งสามคนก็ได้กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ทันได้คุยกัน พวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตี ทำให้ทุกคนถูกจับไปเป็นเชลย ตัดฉากมาที่บ้านริมน้ำหลังหนึ่ง พวกเขาถูกจับไปขังไว้ใต้ถุนบ้าน รวมกับเชลยคนอื่นๆ เพื่อรอการถูกนำตัวขึ้นไปเล่นรัสเซียนรูเล็ต โดยผู้คุมจะนำเชลยสองคนมานั่งตรงข้ามกัน แล้วทำการเดิมพันว่าใครจะตายก่อนกัน จากนั้นก็จะนำปืนลูกโม่มาบรรจุกระสุนหนึ่งนัด แล้วทำการหมุนโม่ ต่อด้วยการหมุนปืนลงบนโต๊ะ ถ้าหากปลายกระบอกปืนชี้ที่ใคร คนนั้นก็จะต้องหยิบปืนขึ้นมาจ่อที่หัวตัวเอง แล้วทำการลั่นไกสลับกันไปเรื่อยๆ จนกว่ากระสุนนัดนั้นจะถูกยิงออกมา ซึ่งเสียงปืนที่ดังออกมา ก็ทำให้สตีเวนร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว จนไมเคิลต้องเข้าไปช่วยปลอบ แล้วในที่สุดก็ถึงคิวของสตีเวนกับไมเคิลที่จะต้องมาเจอกันเอง โดยที่สตีเวนเป็นคนเริ่มก่อน แต่เขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะหยิบปืนขึ้นมา ทำให้เขาโดนผู้เวียดกงตบหน้าไปหลายรอบ ไมเคิลจึงช่วยพูดให้กำลังใจ จนสตีเวนยอมหยิบปืนขึ้นมาลั่นไก แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะยิงหัวตัวเอง จึงเบี่ยงปลายกระบอกปืนไปยังเพดาน ก่อนที่จะทำการลั่นไก แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา ทำให้พวกเวียดกงต่างหัวเราะเยาะเขา จากนั้นเขาก็ถูกนำตัวไปขังไว้ในกรงที่แช่อยู่ในน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยหนูและซากศพที่ตายแล้ว เพื่อเป็นการลงโทษที่เขาแหกกฎ ส่วนไมเคิลก็ถูกนำตัวลงไปขังไว้ที่เดิม แล้วเขาก็ได้เข้าไปคุยกับนิก เพื่อวางแผนที่จะหลบหนี โดยไมเคิลจะขอพวกมันเพิ่มกระสุนเป็นสามนัด แต่นิกก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป ไมเคิลจึงบอกว่ามันเป็นทางเดียวที่เราจะหนีไปจากที่นี่ได้ โดยให้นิกจัดการกับผู้คุมทันทีที่มีโอกาส หลังจากที่เขาเป็นคนเปิดฉากยิง แล้วในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็ถูกนำตัวขึ้นไปด้านบน โดยนิกเป็นคนแรกที่เริ่มเล่น ซึ่งเขาก็ยังโชคดีไม่ถูกยิง พอถึงตาของไมเคิล เขาจึงขอเพิ่มกระสุนเป็นสามนัด ทำให้พวกผู้คุมต่างก็อึ้งไปสักพัก ก่อนที่จะบอกให้กรรมการทำตาม แล้วทุกคนก็เพิ่มเงินเดิมพันให้สูงขึ้น จากนั้นกรรมการก็ได้บรรจุกระสุนจนครบสามนัด แล้วทำการหมุนปืน ซึ่งปลายกระบอกปืนก็ได้ชี้ไปทางไมเคิล ทำให้พวกผู้คุมต่างหัวเราะเยาะเขา แต่เขาก็ได้รวบรวมความกล้าทำการลั่นไกและไม่ถูกยิง ส่งผลให้ความกดดันตกไปอยู่ที่นิก ซึ่งนิกก็ได้ร้องไห้ออกมา และไม่กล้าที่จะเล่นต่อ ทำให้เขาโดนตบหน้าไปหลายรอบ เพื่อเป็นการบังคับให้เล่นต่อ ไมเคิลจึงช่วยพูดปลุกใจ จนนิกยอมลั่นไกในที่สุด ซึ่งเขาก็ยังคงดวงแข็งอยู่ แล้วเกมก็ยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งพวกผู้คุมก็ต่างหัวเราะเยาะไมเคิล เพราะถ้าหากเขาทำการลั่นไกยังไงก็ต้องตายสถานเดียว ไมเคิลจึงได้ร้องไห้ออกมา ก่อนที่จะหัวเราะตาม พร้อมกับทำการหยิบปืนขึ้นมาจ่อที่หัวตัวเอง แต่ในจังหวะที่ทุกคนเผลอ ไมเคิลก็ได้ใช้กระสุนที่เหลืออยู่ ยิงพวกผู้คุม พร้อมกับทำการแย่งปืนกลของผู้คุม มากราดยิงต่อ โดยมีนิกช่วยสนับสนุน หลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันพยุงร่างที่บาดเจ็บ ไปยังกรงขังเพื่อช่วยสตีเวนออกมา แล้วพวกเขาก็ได้เกาะขอนไม้ลอยไปตามแม่น้ำ แล้วไปหยุดที่สะพานแขวนเพื่อขอความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพที่บินผ่านมา โดยนิกเป็นคนเดียวที่ปีนขึ้นไปทัน ส่วนสตีเวนและไมเคิลทำได้เพียงเกาะฐานจอด เพราะคนขับต้องรีบนำเครื่องขึ้น เนื่องจากมีข้าศึกกำลังโจมตีพวกเขา เมื่อบินไปได้สักพัก สตีเวนก็หมดแรง เขาจึงปล่อยมือร่วงลงไปยังแม่น้ำ ทำให้ไมเคิลจำเป็นต้องปล่อยมือตามลงไปช่วย ซึ่งเขาก็สามารถพาสตีเวนขึ้นฝั่งสำเร็จ แต่สตีเวนก็ไม่สามารถเดินต่อได้ เพราะเขาขาหัก เนื่องจากตกไปชนก้อนหิน ไมเคิลจึงได้แบกร่างของสตีเวนจนไปเจอกับกลุ่มชาวบ้าน และทหารเวียดนามใต้ที่กำลังลี้ภัยไปยังไซ่ง่อน เขาจึงขอร้องให้รถทหารคันหนึ่งนำสตีเวนไปส่งยังโรงพยาบาล ส่วนเขาจะเดินไปเอง ตัดฉากมาที่โรงพยาบาลทหารสหรัฐประจำไซ่ง่อน นิกได้เข้ารับการรักษาจนหายเป็นปกติ แต่สภาพจิตใจของเขาคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขายังคงใช้ชีวิตอยู่ในไซ่ง่อน แม้ว่าเขาจะถูกปลดประจำการแล้วก็ตาม เพราะว่าเขาไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ของตนเองและประเทศ จึงไม่กล้ากลับบ้านไปเจอหญิงสาวอันเป็นที่รักของเขาได้ ในคืนหนึ่ง ขณะที่นิกออกไปเที่ยวข้างนอก เขาก็บังเอิญเดินไปเจอบ่อนการพนันที่มีเสียงปืนดังออกมา เขาจึงพยายามจะเดินหลบไปที่อื่น แต่นักธุรกิจชาวฝรั่งเศส นามว่าจูเลียน ก็ได้ชักชวนเขาให้เข้าไปดูด้านใน ทำให้เขาพบกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันอยู่ แล้วอยู่ๆ นิกก็ได้เข้าไปแย่งปืนมาลั่นไกใส่หัวผู้เล่น ต่อด้วยหัวของตัวเอง และรีบวิ่งหนีออกมา ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกผู้ชมไม่พอใจในการกระทำของเขา แล้วไมเคิลที่อยู่ในกลุ่มผู้ชมก็รีบวิ่งตามนิกออกไป แต่ก็ต้องคลาดกัน เพราะจูเลียนได้พานิกขึ้นรถหนีไป เนื่องจากเขาคิดว่าคนที่ดวงดีอย่างนิกคงทำเงินให้เขาได้เป็นกอบเป็นกำ แล้วหนังก็ตัดฉากกลับมาที่เพนซิลเวเนีย ทุกคนได้จัดเตรียมงานอย่างใหญ่โตเพื่อต้อนรับการกลับมาของไมเคิล แต่ไมเคิลกลับเลือกที่จะบอกให้แท็กซี่ขับเลยบ้านของเขาไป แล้วไปหาโรงแรมนอกเมืองนอนแทน เนื่องจากเขายังไม่พร้อมที่จะเจอทุกคน เช้าวันต่อมาไมเคิลได้ไปแอบรอจนเพื่อนของเขากลับไปจนหมด จากนั้นเขาก็ได้เข้าไปหาลินดา โดยเธอก็ได้เข้าไปกอดไมเคิลด้วยความคิดถึง และได้ถามถึงนิก เพราะว่าเธอยังหวังที่จะให้นิกกลับมา แม้ว่านิกจะไม่เคยติดต่อเธอกลับมาเลย ซึ่งไมเคิลก็ได้พยายามพูดปลอบใจเธอ และได้อาสาเดินไปส่งเธอที่ทำงาน หลังจากที่ส่งลินดาเสร็จ ไมเคิลก็ได้ไปดักรอเซอร์ไพรส์สแตนกับแอ็กเซลที่เพิ่งเลิกงาน ซึ่งสแตนก็ยังรู้สึกโกรธที่เมื่อวานไมเคิลไม่ยอมมาตามนัด แต่ไมเคิลก็อ้างไปว่าเขาติดธุระ จากนั้นทั้งสามคนก็ไปหาอะไรดื่มกันที่บาร์ของจอห์น ซึ่งจอห์นก็ได้เข้ามากอดไมเคิลด้วยความคิดถึง พร้อมกับชวนทั้งสามคนไปดื่มกันที่หลังร้าน จากนั้นไมเคิลก็ได้ถามถึงแองเจล่าว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจอห์นก็ตอบไปว่าเธออาการไม่ค่อยจะดีหลังจากที่ได้คุยกับสตีเวน ทำให้ไมเคิลประหลาดใจมาก เพราะว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่าสตีเวนกลับมาแล้ว เขาจึงได้ถามทุกคนว่า แล้วตอนนี้สตีเวนอยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่มีใครรู้ เพราะแองเจล่าไม่ยอมบอก ไมเคิลจึงรีบไปหาแองเจล่าที่ตอนนี้ได้กลายเป็นแม่คนแล้ว แต่เธอกลับนอนนิ่งอยู่บนเตียง และไม่พูดตอบไมเคิลที่พยายามจะถามหาสตีเวน จนในที่สุด เธอก็ยอมเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้กับไมเคิล แต่ไมเคิลก็ยังไม่พร้อมที่จะโทรไปในตอนนี้ จากนั้นไมเคิลก็ได้ไปเก็บกระเป๋าเพื่อไปพักที่โรงแรม แม้ว่าลินดาจะขอให้เขาค้างคืนกับเธอ แต่ไมเคิลก็ปฏิเสธ เพราะว่าเขารู้สึกว่าไม่สนิทกับทุกคนเหมือนเมื่อก่อน ลินดาจึงขอตามเขาไปด้วย เพื่อเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกัน แต่ไมเคิลก็เผลอหลับไปก่อน วันรุ่งขึ้น ลินดาจึงชวนไมเคิลและเพื่อนๆ ไปเล่นโบว์ลิ่งด้วยกัน แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถช่วยอะไรไมเคิลได้ แอ็กเซลจึงเสนอว่า งั้นเราไปล่ากวางกันดีไหม ตัดฉากมาในวันล่ากวาง ไมเคิลได้ไล่ตามกวางตัวหนึ่งไป แต่พอมีโอกาสที่จะสังหารมัน ไมเคิลกลับตั้งใจยิงพลาด และปล่อยให้กวางตัวนั้นหนีไป ในคืนนั้น สแตนได้นำปืนลูกโม่ไปขู่แอ็กเซลที่ชอบล้อเลียนเขา เมื่อไมเคิลเห็น เขาจึงเข้าไปแย่งปืนออกมา พร้อมกับนำกระสุนออก จนเหลือหนึ่งนัด แล้วสั่งสอนสแตนด้วยรัสเซียนรูเล็ตทำให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ต่างก็ตกใจในการกระทำของไมเคิล หลังจากจบทริปล่ากวาง ไมเคิลก็ไปหาลินดาที่ทำงาน ซึ่งเธอก็กำลังร้องไห้เสียใจ เพราะว่านิกอาจจะตายไปแล้ว และได้ขอให้ไมเคิลกลับไปก่อน พอตกเย็น ไมเคิลก็ขับรถมารอรับลินดากลับบ้าน แล้วในคืนนั้น ทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกัน พอลินดาหลับ ไมเคิลก็ตัดสินใจออกไปโทรศัพท์หาสตีเวน ที่ตอนนี้กลายเป็นคนพิการและพักอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งทั้งคู่ต่างก็ดีใจที่ได้คุยกันอีกครั้ง แต่พอไมเคิลถามว่า เมื่อไหร่จะกลับบ้าน สตีเวนก็ร้องไห้ออกมา และได้บอกไปว่าเขาต้องวางสายแล้ว วันต่อมาไมเคิลจึงเดินทางไปหาสตีเวนถึงที่ ทั้งคู่ต่างก็ดีใจที่ได้พบหน้ากันอีกครั้ง ซึ่งไมเคิลก็เข้าใจความรู้สึกของสตีเวนที่ไม่อยากกลับบ้าน แล้วสตีเวนก็พาไมเคิลไปดูอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือเงินจำนวนมากที่ถูกส่งจากไซ่ง่อนให้เขาทุกเดือน ทำให้ไมเคิลรู้ทันทีว่าคนที่ส่งเงินมาต้องเป็นนิกแน่ๆ จากนั้นไมเคิลก็พาสตีเวนกลับบ้าน แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจก็ตาม ตัดฉากกลับมาที่ไซ่ง่อน ไมเคิลได้เดินทางกลับมาเพื่อตามหานิก แต่สภาพบ้านเมืองตอนนี้เต็มไปด้วยความโกลาหล เพราะทหารอเมริกันกำลังถอนทัพกลับประเทศ โดยไมเคิลได้เดินทางไปยังบ่อนเดิมที่เคยเจอนิก และได้บังเอิญเจอกับจูเลียนที่กำลังเก็บของหนี ไมเคิลจึงถามหานิก แต่จูเลียนก็บอกไปว่านิกได้หายตัวไปนานแล้ว ไมเคิลจึงยื่นเงินให้กับจูเลียน จนในที่สุดเขาก็ยอมพาไมเคิลไปหานิก แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเดินทางด้วยเรือไปทางแม่น้ำ หลังจากนั้นพวกเขาก็ล่องเรือไปยังบ่อนการพนันแห่งหนึ่ง โดยการที่จะเข้าไปก็จำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าเข้า ซึ่งด้านในก็กำลังมีการเล่นรัสเซียนรูเล็ตกันอยู่ แล้วไมเคิลก็ได้เจอกับนิก ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเกมนี้ไปแล้ว และกำลังจะลงแข่งเป็นคนต่อไป ไมเคิลจึงเข้าไปทักทายนิก แต่ดูเหมือนว่านิกจะไม่สามารถจำไมเคิลได้ ไมเคิลจึงพยายามพูดกับนิกด้วยเหตุผล และขอร้องให้นิกกลับบ้าน แต่นิกกลับนิ่งเฉย และได้เดินผ่านไมเคิลไป เมื่อเห็นอย่างนั้น ไมเคิลจึงสั่งให้จูเลียนไปคุยกับเจ้าของบ่อน เพื่อให้เขาได้แข่งเกมนี้กับนิก โดยเขาได้จ่ายเงินทั้งหมดที่มีเพื่อให้เจ้าของบ่อนยอม จนในที่สุดไมเคิลก็ได้ลงแข่งกับนิก โดยในการแข่งครั้งนี้ กรรมการจะทำการหมุนโม่ใหม่ทุกครั้ง หลังจากที่ผู้เล่นทำการลั่นไก ซึ่งในขณะที่เล่น ไมเคิลก็ได้พยายามขอร้องให้นิกกลับบ้าน พร้อมกับพูดถึงความทรงจำที่พวกเขาเคยไปล่ากวางด้วยกัน ทำให้นิกร้องไห้ออกมาพร้อมกับยิ้มให้ไมเคิล แล้วนิกก็พูดออกไปว่า แค่นัดเดียว ก่อนจะทำการลั่นไกและได้เสียชีวิตในที่สุด แล้วหนังก็ตัดฉากกลับมาที่เพนซิลเวเนีย ไมเคิลและเพื่อนๆ ได้มาร่วมพิธีศพของนิก จากนั้นทุกคนก็กลับไปรวมตัวกันที่บาร์ของจอห์นด้วยบรรยากาศที่อึมครึมและเงียบสงัด แล้วทุกคนก็ได้ร้องเพลง God Bless America เพื่อเป็นเกียรติให้กับนิก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Deer Hunter โดยเรื่องนี้ได้คะแนนในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนในเว็บ Rotten Tomato ได้คะแนนฝั่งนักวิจารณ์อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และฝั่งผู้ชมอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับท่านใดที่มีเวลา ผมก็อยากแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะงานภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนี้นักแสดงก็ยังแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะฉากรัสเซียนรูเล็ตที่ทำให้เรารู้สึกถึงความกลัว ความกดดัน เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากเพื่อนๆชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะสนับสนุนผม โดยการโดเนทเข้ามาทางพร้อมเพย์ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ก็ได้นะครับ จะหนึ่งบาทหรือสองบาท ผมก็มีกำลังใจแล้ว ขอบคุณครับ